สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับในส่วนของตัวคลิปนี้อันก็มีรถเก๋งอีกหนึ่งรุ่นที่เข้ามาเติมสต็อกและเดี๋ยวอันจะมารีวิวแล้วก็ พาดูตัวรถไปพร้อมๆกันนะครับถ้าเกิดใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกอันรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับจากทางร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับตรงนี้ต้องขอขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยเรามาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับในส่วนของคลิปนี้เนี่ยถือว่าเป็นรถเก๋งอีกรุ่นหนึ่งที่ ค่อนข้างที่จะมีเข้ามาได้น้อยนะครับก็คือจะเป็นตัว TOYOTA COROLLA ALTIS หนึ่งจุดหก ตัว E ซี เอ็น จี นะครับก็คือถือว่าถ้าเกิดรถปี สองพันสิบหก เนี่ย Altis เนี่ยมันจะมีสองแบบนะครับก็คือสมมุติว่า สิบสี่ สิบห้า สิบห้าจุดสิบหก หรือว่า สิบหก แท้เนี่ยมันจะคนละแบบกับตัวปี สิบสี่ กับ สิบห้า นะครับเพื่อที่ว่ามันมีการปรับเปลี่ยนใหม่จูนเชื้อเพลิงรองรับ อี แปดห้า แล้วเรียบร้อยนะครับส่วนตัวรุ่นนี้เนี่ยจะเป็น หนึ่งจุดหก ตัว E ซี เอ็น จี รถปี สองพันสิบหก นะครับแน่นอนอยู่แล้วแหละถ้าเกิดขึ้นชื่อว่าเป็นตัว ซี เอ็น จี เนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่ามองในอีกมุมหนึ่งก็คือเป็นตัวพลังงานทางเลือกที่สามารถเลือกใช้งานได้ทั้งสองระบบหรือถ้าเกิดในกลุ่มของหลักๆเลยนะฮะแท็กซี่ แน่นอนครับตรงนี้ตอบโจทย์มากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องตัวการใช้งานว่าจะเป็นในเรื่องตัวการประหยัดน้ำมันนะครับเพิ่มเติมขึ้นมาอีกเล็กๆน้อยๆแต่ว่าในเรื่องของสมรรถนะของตัวรถไม่ได้ด้อยค่าหรือว่าตกต่ำกว่าตัวรุ่นเดิมไปเลยนะครับเพราะนั้นกล้าพูดตรงนี้ได้เลยนะฮะรถก็ยังน่าใช้เหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับ จริงๆรุ่นนี้เนี่ยเราจะมีเข้ามาประมาณสองคันนะฮะก็จะเป็นตัวสีบรอนซ์เงินเหมือนกันนะครับเพื่อให้คุณลูกค้าได้เลือกระหว่างที่เป็นเบนซินที่รองรับเชื้อเพลิง อี แปดห้า กับตัวที่ยังไม่รองรับเชื้อเพลิง อี แปดห้า กับรองรับเชื้อเพลิง อี แปดห้า และก็เป็นตัว ซี เอ็น จี ในตัวด้วยก็จะแนะนำเป็นตัวรุ่นนี้ก็แล้วกันนะครับรถสีบรอนซ์เงินเดิมโรงงานต้องบอกก่อนนะฮะเป็นตัวรถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ล้างหรือว่าทำความสะอาดตรงไหนเลยใดๆทั้งสิ้นอันมาอัปเดตกันแบบคร่าวๆรวดเร็วว่องไวนะฮะเพื่ออัปเดตให้กับผู้ลูกค้าได้รับชมกันว่ามีรถเข้ามาแล้วนะถ้าเกิดใครดูคลิปนี้จบแล้วสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับถ้าเกิดเรานับกันตาม gen เหมือนเดิมก็จะเป็นตัว generation ที่สิบเอ็ดนะครับกระจังหน้าก็จะเป็นแบบโครเมียมนะฮะตัวโคมไฟหน้าก็จะเป็นตัวหลอดไส้ธรรมดานะครับแล้วก็ตัวสปอตไลท์ตรงนี้ไม่มีอันนี้คือเราให้เห็นแบบสภาพแบบสดๆเลยนะครับรถเนี่ยมันมีการใช้งานมาครับอันนี้คือเรื่องที่เราปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีการเก็บงานรายละเอียดให้กับคุณลูกค้าแบบให้สวยที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับเพราะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะบางทีอาจจะเห็นเป็นพวกแบบจุดมงจุด mark ประมาณนี้เนี่ยคือเราดูแล้วเรา mark ไว้เก็บตรงนี้เลยเก็บแบบนี้เลยเก็บอย่างนั้นเลยอะไรดีที่สุดเรามอบให้กับคุณลูกค้าครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมเลยทางร้านเราดำเนินการให้หมดทุกอย่างนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเรามองในส่วนของแบรนด์หรือว่าตัวยอดจัด อัลติสเป็นรุ่นหนึ่งนะฮะที่ไม่ว่าจะเป็นในรถปี สิบหก หรือว่านะรุ่นปัจจุบันตอนนี้ยอดจัดคือมันได้เยอะมากนะครับไม่ว่าคุณลูกค้าจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตก็สามารถฟรีดาวน์ได้แต่มันขออย่างเดียวครับ ขอแค่เพียงคุณลูกค้ามีอาชีพและก็รายได้ที่สามารถตรวจสอบได้ที่เหลือเอกสารขาดตรงไหนเพิ่มเติมยังไงค่อยมาคุยกันอีกทีนึงแต่ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียวทั้งมีเคและก็ไม่มีเครดิตนะครับเรามาดูด้านข้างกันต่อครับ สำหรับในส่วนของด้านข้างเนี่ยก็ยังคงคอนเซปต์เดิมไว้นะฮะแม็กอลลอยนะครับยางตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีการปรับเปลี่ยนให้นะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันมันเป็นตัวยางที่มีการใช้งานมาแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยอันนี้เราไม่ต้องไปโฟกัสหรือว่าไปซีเรียสเลยนะครับเปลี่ยนไปเลยจบแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าเรามีตัวยางใหม่ๆแบบนี้รองรับอยู่แล้วแหละขอบสิบหกสบายๆนะครับแล้วก็ส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะฮะจะอยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับถ้าเกิดตัวจุดเด่นๆเนี่ยสำคัญนี้ body รอบนอกมันก็จะเหมือนกับตัวที่อันเคยรีวิวให้กับผู้ลูกค้าได้ดูไปบ่อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องตัวระบบ ซี เอ็น จี นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันมีรองรับเพิ่มเติมขึ้นมาสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการพลังงานทางเลือกสองแบบด้วยกันภายในรถหนึ่งคันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถือว่าเด่นๆเลยนะฮะแต่ว่าในเรื่องตัวระบบต่างๆนะครับอาทิอย่างเช่น เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติหมดนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นในส่วนของตัว E แบบนี้ก็คือมันจะเป็นตัวรองจากตัว จี ถูกต้องไหมครับ เพราะว่าถ้าเกิดมีมันมันมันจะมี สอง แบบด้วยกันนะฮะ ถ้าเกิดเราดูกันในตามพวกแบบเบอร์ชงโบชัวอะไรประมาณนี้เนี่ย มันก็จะมีเริ่มต้นทั้งตัวเกียร์ manual ที่เป็น ซี เอ็น จี นะครับ แล้วก็เป็นตัวพวกแบบเกียร์ออโต้นะฮะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะตอบโจทย์ในกลุ่มของตลาดของแท็กซี่ค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยในเรื่องตัวความประหยัดกันละกัน ถ้าเกิดเราพูดกันแบบง่ายๆเลยนะครับ ส่วนของตัวด้านท้ายนะฮะ อันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ สอง จุดนะครับ แล้วก็โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบ ตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับ แล้วก็ส่วนไฟเบรกตัวที่สามก็อยู่ภายในห้องโดยสารอีกทีหนึ่งนะฮะ body เดิมรถสีบรอนซ์นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ก่อนออกจากร้านเราก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คระบบไฟ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อ ขัดสีเคลือบผิวตัวรถ อันนี้อัน cleaning ให้กับคุณลูกค้าใหม่ทั้งหมดก่อนส่งมอบถึงมือคุณลูกค้า และก็อีกอย่างก็คือในเรื่องตัว warranty ร้านของเรานะครับ ก็จะมีการรับประกันตัวเครื่อง และก็เกียร์ หก เดือนหรือว่า หมื่น กิโลพร้อมกับ W Smart นะครับ รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้ระยะเวลาอีก หนึ่ง ปีเต็มๆนะครับ เพราะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะฮะ รับประกันได้เลยว่าได้รถสวยกลับบ้านแน่นอน อีกหนึ่งอย่างครับ ตรงนี้อาจจะทิ้งท้ายไว้ตรงนี้สักหน่อยหนึ่งก็คือในเรื่องตัวราคา soft มาก ผ่อนเดือนแล้วไม่เท่าไหร่เอง ทุกคนจับต้องได้อยู่แล้ว ถ้าเกิดดูคลิปนี้ถูกใจและชอบอยากเป็นเจ้าของหรือว่าหาตัวรุ่นนี้ไว้อยู่แล้ว เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ครับ โทรติดต่อเข้ามาได้เลย เราไปดูด้านในกันสักนิดนึงไปครับสำหรับในส่วนของภายในนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะให้มาเป็นตัว Airbag หรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับ แล้วก็สำหรับตัวเครื่องเล่นเนี่ยก็จะเป็น ซี ดี วิดีโอ เอ็ม พี สาม นะฮะ จะมีที่เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็มีที่เสียบ ยู เอส บี ส่วนสำหรับตัวแอร์เนี่ยก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิมนะครับ แอร์เย็นมากนะฮะ ก็สำหรับในส่วนตัวเครื่องเล่นเนี่ยก็ง่ายๆเลยครับ แอร์เย็นเพลงเพราะใช้งานได้ตามปกติทุกอย่างนะครับ แล้วก็มีตัวช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์นะฮะ พวงมาลัย multifunction นะครับ ตรงนี้ยังเป็นแบบเหมือนเดิม ก็ยังไม่สามารถลิงก์หรือว่า connect กับบลูทูธได้นะครับ ก็จะควบคุมเกี่ยวกับตัวเครื่องเล่นในระบบต่างๆอะไรประมาณนี้เฉยๆ แล้วก็ตัวกุญแจเนี่ยก็จะเป็นแบบรีโมทนะฮะ ส่วนสำหรับตัวปี สิบหก แบบนี้ครับ จุดที่สังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว traction control นะฮะ หรือว่าการล้อหมุนฟรีนะครับ เราเรียกแบบเป็นตัวอักษรย่อเนี่ยก็ ที อาร์ ซี นะฮะ เข้าใจกันได้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีมาให้และติดตั้งมาจากให้โรงงานเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งทางด้านขวามือคนขับนะฮะ ก็จะเป็นตัวกระจกแบบปรับไฟฟ้านะครับ มีตัว central lock ให้ แล้วก็จะออโต้เฉพาะฝั่งคนขับเท่านั้นนะครับ มองข้างกับพับกระจกมองข้างตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งครับ มันก็ต้องครบเซตหน่อยนะฮะ ซี เอ็น จี Mode นะครับ ตรงนี้ก็มีมาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อย เราสามารถเลือกหรือว่าปรับตั้งค่าตรงนี้ได้เลย คือรถปีใหม่ๆเนี่ย หรือว่าเป็นตัวพลังงานทางเลือกขึ้นมาอีกแบบหนึ่งในรถหนึ่งคันนะครับ มันจะดีอย่างหนึ่งนะฮะ เพราะว่าในส่วนตัวเทคโนโลยีเนี่ย คือมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมาย ถูกต้องไหมครับ สมมุติว่าเราทำสวิตช์ไว้ตัวหนึ่ง กดทีเดียว เปลี่ยนให้เลย ทุกอย่างจบเลย อันว่ามันเป็นการที่เขาอำนวยความสุขสบายให้กับกลุ่ม ของผู้ผู้ใช้รถนะฮะหรือว่าในส่วนของตัวผู้ขับเนี่ยให้มันง่ายขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดเราคิดแบบคร่าวๆเลยมันประหยัดจริงๆครับอัลติสเนี่ยนะฮะเพราะว่าอะไรมันจะมีในส่วนตัวข้อกังขาอยู่สองแบบนะครับถ้าเกิดไม่ใช่เป็นตัว ซี เอ็น จี นะฮะก็คือระหว่าง หนึ่งจุดหก กับ หนึ่งจุดแปด คนส่วนใหญ่จะถกเถียงกันเรื่องนี้กันเยอะมากเพราะว่าอะไรถ้าเกิด หนึ่งจุดหก มันกินประมาณนี้เนี่ยเราสู้ไม่เอา หนึ่งจุดแปด ดีกว่าเหรอแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้งานขนาดนั้นเนี่ยเราสู้ไม่เอา หนึ่งจุดหก ดีกว่าเหรอมันมีหลายแนวคิดมันมีหลายสไตล์ครับแต่ว่าในเรื่องตัวความชอบของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะเราจะไปบังคับให้คุณลูกค้าชอบ หนึ่งจุดหก ไม่ได้เราจะไปบังคับให้คุณลูกค้าชอบ หนึ่งจุดแปด ไม่ได้แต่เราจะทำไงให้ หนึ่งจุดหก คนนี้เนี่ยมันเป็นที่น่าสนใจให้กับพี่ๆหลายๆท่านได้มาสอบถามและก็ได้มาใช้บริการกับทางร้านเราแค่นั้นเองนะครับและก็ส่วนของตัวเกียร์นะฮะก็จะเป็นตัวเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับตรงนี้มันก็สามารถ change เล่นแบบ manual ได้นะครับแล้วก็เป็นตัวแบบ Super ซี วี ที แบบเจ็ด speed นะฮะถ้าเกิดในส่วนของตัวรหัสเครื่องเนี่ยนะฮะมันก็จะเป็น หนึ่ง แซด เอ็กซ์ นะครับก็จะคล้ายๆคลึงกับตัวรุ่นเดิมแต่ว่าเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือในเรื่องตัวระบบที่เพิ่มขึ้นมาเป็นตัว ซี เอ็น จี นะฮะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับรถเนี่ยเป็นปี สิบหก นะฮะก็ผ่านมาค่อนข้างที่จะหลายปีนะครับแต่ว่าในเรื่องของตัวสภาพเนี่ยภายในสวยมากเลยนะฮะ ภายในสวยมากไม่ได้ดูเก่าดูโทรมดูแบบไม่น่าใช้อะไรเงี้ยไม่ใช่เลยนะครับมีตัว เป็นกระจกแต่งหน้าไว้ให้นะฮะอยู่ตรงที่บังแดดนะครับอ๋อแต่ตัว ซี เอ็น จี นี่แปลกอยู่อย่างหนึ่งนะฮะคือมันจะไม่มีเป็นตัวไฟ manual มาให้นะครับถ้าเกิดเป็นตัว G ที่เราเคยรีวิวกันแบบบ่อยๆนะฮะมันจะมีเป็นตัวไฟ manual ไว้ให้นะครับแต่ไม่ใช่ออโต้นะฮะคือเราต้องกดเปิดไฟด้วยนะครับอันนี้ไม่มีตัวไฟ manual อย่างเดียวนะฮะที่เหลือก็ถือว่าครบครันนะครับถ้าเกิดให้อ่านเน้นเนี่ยก็คือในเรื่องตัวระบบ ซี เอ็น จี นะฮะที่มันหายากตอนนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องตัวราคาเนี่ยที่มันสามารถจับต้องได้ง่ายยอดจัดได้เยอะไม่ว่าคุณลูกค้าจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตก็แล้วแต่ตรงนี้ก็คือออกรถได้แบบสบายๆเลยนะครับที่เหลือเนี่ยขึ้นอยู่คุณลูกค้าแล้วว่ารถคันนี้พร้อมแล้วคุณลูกค้าพร้อมที่จะมาเป็นเจ้าของอัลติส หนึ่งจุดหก คันนี้หรือยังแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวเราไปสูบกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำหรับคันนี้กันครับไปโอเคครับเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะฮะในส่วนของตัวรถเข้าใหม่ประจำเดือนกรกฎาคมนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวรถเก๋ง Toyota Corolla Altis นะครับ หนึ่งจุดหก ตัว E ซี เอ็น จี รถปี สองพันสิบหก นะครับก็ถือว่าในส่วนของตัวการอัปเดตก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับเราเอาแบบคร่าวๆพอเดี๋ยวรอรถเสร็จแล้ว cleaning เรียบร้อยแล้วเราค่อยมาเอาแบบเต็มๆกันอีกทีหนึ่งเพราะว่าในส่วนของตัวเครื่องระบบต่างๆการใช้งงการใช้งานอะไรแบบนี้เนี่ยอันก็จะมาอธิบายและก็ให้รายละเอียดกับคุณลูกค้าอีกรอบหนึ่งแต่ในเมื่อนะคลิปนี้เราเอามาอัปเดตแล้วมีรถเข้ามาแล้วเป็นที่เรียบร้อยถ้าเกิดใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องตัวราคานะครับสำหรับในส่วนของตัวอัลติสคันนี้จะราคาอยู่ที่ สาม แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท อันย้ำนะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ก็จะผ่อนอยู่เดือนละประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะมีเครดิต หรือว่าไม่มีเครดิตขอเพียงแค่มีอาชีพ แล้วก็รายได้ที่สามารถตรวจสอบได้ที่เหลือฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินรถเลย แม้แต่สตางค์เดียวนะครับเลยเดี๋ยวเรามาเจอกันที่ร้านนะครับ ในส่วนของตัวคลิปนี้อันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ และก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจให้พวกเรากดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนมารีวิวแล้วก็แนะนำให้กับคุณลูกค้าได้รับชมอีกนั้น เดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลย คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ